One, two, three, come on!
Come on, come on.
ครับสวัสดีครับอู่แง้เจริญการช่าง จะจบงบไม่บานปลายนะครับ วันนี้นะมีงานเข้ามาอีกหนึ่งคันนะ Volvo เอส เก้าสิบ นะมาด้วยอาการ สั่นนะ สั่นเครื่องเดินไม่นิ่งนะ ครับเราได้ทำการตรวจสอบเช็คเบื้องต้นนะเป็นที่ หัวฉีดนะหัวฉีดสูบที่สี่มีปัญหานะแล้วก็ได้ทำการถอดมาเทสล้างให้เรียบร้อยแล้วครับ จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่เดินทางปีใหม่นะช่วงปีใหม่อะไรเงี้ยก็ต้องนำรถมาเข้าตรวจเช็คนะฮะให้บริการ
One, two, three, come on!
Come on, come on.
ครับสำหรับ Volvo เอส เก้าสิบ คันนี้นะเรา ได้ถอดเช็คคอยนะครับเช็คหัวเทียนก็ปกติใช้ได้นะ แต่สิ่งที่เจอคือหัวฉีดสูบที่สี่ตันนะครับ เราก็ได้ถอดอ่าห้าสูบเลยคันนี้มีห้า ห้า ห้าหัวเทียน ห้าหัวฉีดนะก็คือถอดออกมา แล้วก็ทำการเทสล้าง ให้จบเรียบร้อยแล้วครับ จบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับวันนี้นะ Volvo เอส เก้าสิบ นะ มาด้วยการเครื่องสั่นกระตุกนะครับ มีไฟรูปเครื่องยนต์โชว์นะครับ บนหน้าปัดนะ มีโค้ดขึ้นมาสี่โค้ดนะฮะเป็นหัว เอ่อเกี่ยวกับ ระบบหัวฉีดน้ำมันนะ ระบบหัวฉีดน้ำมันครับ ที่เจอนะ Injector สูบที่สี่มีปัญหานะฮะ Injection Injector นะฮะ ระบบน้ำมัน ดูสิ ว่า นี่นะฮะ เดี๋ยว turbocharger อะไรเนี่ย อี เอ็ม ซี แต่อันเนี้ยเราได้แก้ไขไปแล้วนะครับคือเราได้ทำการ test หัวฉีดนะฮะแล้วก็ล้างล้างหัวฉีด test หัวฉีดไปแล้วนะครับ ต่อไปนะเราจะ ทำการ เคลียร์โค้ดนะ ทำการเคลียร์โค้ดตกลงไปเลย อ่าไฟรูปเครื่องยนต์ดับไปแล้วนะครับ การเคลียร์โค้ดแล้วก็ซ่อมให้เรียบร้อยนะ ลงนะครับ ป้าบ ของ เครื่องยนต์ไปหมดแล้วที่เหลือก็จะเป็น เอ บี เอส นะฮะเกี่ยวกับพวกระบบ เอ บี เอส อันนี้ต้องทำการแก้ไขอีกทีฮะตอนนี้เรามาใน แก้ไขในของเครื่องยนต์นะที่สั่นสั่นกระตุกนะครับ อันนี้จบไปแล้วฮะเดี๋ยวเราจะทำการสตาร์ทดูอีกทีนะครับ มาบ โอเค
One, two, three, come on!
Come on, come on.